3วัน
1 วัน
วัน
2 วัน
2วัน
3 วัน
3วัน
ไหนสาม เอานิ้วนิ้วนิ้ว
2วัน
4 วัน
4วัน
ไหนนิ้วสี่เลขสี่อยู่ไหน นิ้ว
ไม่ดี
นิ้วสี่อัน อ๋อ <laughs> ใช่ไหมลูก5 วัน5 วันนี่นิ้วกลางโอ้ 5 วันเก่งมากเลย5 วัน
5 วัน 5 วัน
6 วัน เอานิ้วโป้งมานิ้วเดียว
6 วัน
ถูก นิ้วชี้มันไม่สามัคคี
6 วัน
7 วัน
7วัน
ไหนเจ็ดเลขเจ็ดอยู่ไหน ถูกต้องเอา 8
7 วัน 8 9
9
8
10
10
โอเคเก่งมากครับเอายอดเยี่ยมก่อนทำนิ้วยอดเยี่ยมก่อน
เ
นั่นมันนิ้วชี้ลูกนิ้วโป้งดิเอานิ้วโป้ง
ยี่ยมเยี่ยม
<laughs> โอเคทำนิ้วโอเค
โอเค
โอเคยังไง
โอเค
โอเคโอเคโอเค